ำถาม ABAC เนี่ยมันเข้าง่ายจริงไหมเพื่อนผมเนี่ยมี case study คือไปจ่ายเงินตอนเช้าแม่งได้เรียนตอนบ่ายเลย มันเข้าง่ายขนาดนั้นเหรอ
ก็เข้าง่ายทุกมหาลัยนะถ้าเขาเปิดประตูอะ
<laughs> ไม่ถึงสมัครเข้าไปเรียนไอ้โฟม
อ๋อสมัครเข้าไปเรียน
ไม่ใช่กูเดินเปิดประตูกูก็เดินเข้าได้ทุกที่แหละ
อ๋อคือสมัครเข้าไปเรียนเนี่ยมันก็ถามว่าง่ายไหมง่ายก็ <laughs> คือมันก็เหมือนมหาลัยเอกชนทุกมหาลัยแหละเราแค่แบบไปยื่นใบ
อ่าอ่าอ่า
application form ใบสมัครจบ จ่ายเงินได้แต่
ได้เลย
มันเข้าง่ายแต่ มันไม่ได้จบง่ายอย่างที่เขาคุยกันนะเพราะว่า เอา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 แบบ
จบยาก
เอาประสบการณ์ผมเลยคือตอนเนี้ยจำที่ผมพูดได้ไหมว่าแบบเออเราอยู่โรงเรียนเนี้ยในเครือเนี้ยพอไปเอแบคปุ๊บเพื่อนก็เยอะ
อืม เพื่อนจะเยอะ
ทุกวันนี้เหลือไม่ถึงสิบอะ
อ้าว
ออกไปเกือบครึ่งเลยนะ
คืออ๋อออกเนี่ยไม่ค่อยได้แบบเฟดแบบเรียนคนละคณะแต่ออกออกจากมหาลัยเลย
ซิ่วไปเลยมาจากโรงเรียนเดียวกันอะอัสสัมชัญก็
อืม
พอมาปีหนึ่งปีสองก็ไปเรียนที่อื่น
มันเรียนที่อื่นหมดเลย
ใช่ก็คือเดี๋ยวก็คือถามนะว่าเอ้ยทำไมมึงถึงแบบ ซิ่วเพราะแบบมันรู้สึกว่ายาก
ยากไม่ไหว
ตามไม่ทันใช่
ความยากนี่ที่ผมว่าจะเป็นความความยากของภาษานี่แหละใช่ไหมภาษาทำให้ยากมาก
ภาษายากมาก เพราะว่ามัน เกือบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยคือภาษาอังกฤษเราใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวและบวกกับความที่ต้องยอมรับว่าเด็กไทยก็
อืมอืม
ถ้าเกิดไม่ได้แบบไม่ได้เรียนอังกฤษโดยตรงจะค่อนข้างยากสำหรับ
อืมอืมมันจะปรับพื้นฐานยาก
เด็ก ใช่ ใช่มันจะแบบพื้นฐานยากด้วยความที่มันก็ พอเรามหาลัยแล้วอะมันก็ไม่ใช่แค่แบบ
แค่เรียน ไปเรียนไปเอ
I love dog I like cat มันก็ไม่ใช่แค่นั้นมันมีทฤษฎีเข้ามาแล้วทฤษฎีมันก็อย่างประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างภาษาอังกฤษ
อมัน
ทุกอย่างภาษาอังกฤษคือใช่มันก็เป็นศัพท์เฉพาะของของแบบของของวิชาของแบบ
แล้วแม่งก็เป็นศัพท์เพราะว่า
ของเขาอะแล้วเราก็รู้สึกว่า อ่ะผมอ่ะบางคนที่เพื่อนผมเก่งๆนะก็ยังรู้สึกว่ายากแล้วถ้าเกิดสมมุติเรา ไม่ได้แบบพื้นฐานดีเท่าเขาอะ
อืม
อืมเราก็ต้องแบบ ไปเรียนที่อื่นเนี่ยแหละคือผมว่าสิ่งที่ยากของ ABAC แต่ว่ามั่นใจระดับหนึ่งเลยว่าถ้าจบ ABAC มาได้อะ
เก่ง
พื้นฐานเรา
แน่น
ต้องมีแน่นอาจจะไม่ถึงขั้นเท่าไปเรียนคนเด็กที่เรียนต่างประเทศแต่ว่า ก็ต้องมีดีระดับหนึ่ง
ก็ก็ลูกครึ่งอะแหละ <laughs> ก็ได้ลูกครึ่งอะแหละ
อ่าประมาณนั้นนะก็คือก็ต้องมีบ้างอ่ะก็สื่อสารได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอเคมีประโยชน์ครับ